โอเคครับว่ากันด้วยแผ่นรองหลังนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ออกแบบไว้เป็นอย่างนี้นะ ให้มันเป็นลักษณะว่า เป็นที่พิงเลยนะครับก็คือว่า เพราะว่าเนี่ยครับ มันจะเวลาใส่ล้อแม่เหล็กเนี่ย มันจะห่างจากแผ่นเนี้ยประมาณสักประมาณนิ้วหนึ่งนะประมาณนิ้วหนึ่งประมาณนิ้วหนึ่งทีนี้ เคยนะฮะเคยไว้แบบนี้แหละแล้วเราก็เอา harness มาวางเลย บางทีเราก็คิดว่ามันไม่เป็นไรแต่ว่าปรากฏว่าบางที harness มันยู่ นิ้วหนึ่งเนี่ยมันย่นเข้าไปปุ๊บตัว harness ก็ไปโดนล้อแม่เหล็กหมุนก็ขาดครับ อันนี้ก็เลยว่านี่ ได้แผ่นนี้มาเนาะอะไรมาตัดนะครับตัดตามรูปนี้ครับ ก็คือว่าให้มันต้องบนเป็นแง่งนะ อันนี้ยังไม่เสร็จนะเกือบเสร็จแล้วแหละ วิธีใช้ก็จะใส่อย่างนี้นะครับ นี่ล็อกเข้าไปเลยนะครับ ล็อกเข้าไป ล็อกเข้าไปแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเจาะรูตรงนี้นะ ข้างล่างข้างในเนี่ยทำเป็นน็อตรองนะเหมือนตัวนี้ น็อตรองเหมือนตัวนี้แล้วก็เอาน็อตร้อยนะครับ โอ้ครับเบามากครับ <laughs> ซื้อมา10กว่าบาทนะไปเดินตลาดไม่ใช่ไปเดินที่เก็บของเก่า เบามากครับ เพราะว่าอลูมิเนียมมันจะเบามากนะ แล้วก็แข็งมาก ตีกว่าจะพับได้นะ โอเคก็อันนี้เป็นแผ่นรองหลังนะครับ นะ ก็เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเนาะพอดี ฟ้าฝนก็ยังไม่เป็นใจนะ ร่มมาแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสบินน่า จะอาทิตย์หน้าดีกว่า อันนี้ที่นี้ก็ทำไปก่อน โอเคครับ